ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ 3870 3871 บทที่ 3870 หลังจากที่ไล่ชิงหวาเช็คอินเข้าพักในอาคารบริหาร เขาก็กำลังรอให้เย่เฉินติดต่อตนเองการมาจินหลิงในครั้งนี้เขารู้ว่าตัวเองไม่มีความแข็งแกร่งทางการเงินมากพอที่จะแข่งขันกับมหาเศรษฐีชั้นนำพวกนี้ ดังนั้นจุดประสงค์เดียวในการมาจินหลิงครั้งนี้ก็เพื่อพบกับเย่เฉินเท่านั้น ดังนั้นเมื่อเฉินเจ๋อข่ายติดต่อมา เขาจึงพูดโดยไม่ลังเลว่า โปรดบอกนายน้อยเย่ด้วยว่าผู้น้อยตั้งตารอที่จะได้พบเขาอยู่ตลอดเวลาเมื่อได้ยินเช่นนี้เย่เฉินก็ไม่รอช้าให้เฉินเจ๋อข่ายพาตนเองไปที่อาคารบริหารโดยตรง มายังห้องของไล่ชิงหวา ทันทีที่ได้พบเย่เฉินก็กล่าวด้วยความเคารพว่า ท่านผู้เฒ่าไล่เราพบกันอีกแล้ว ไล่ชิงหวารีบประสานสองมือโค้งคำนับและกล่าวด้วยความเคารพว่า นายน้อยเย่ผู้น้อยขอคำนับ เย่เฉินรีบเอื้อมมือออกไปประคอง ปากเอ่ยว่า ท่านผู้เฒ่าไล่เกรงใจเกินไปแล้ว ผมจะรับของขวัญชิ้นใหญ่ของท่านได้ยังไงไล่ชิงหวากล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง นายน้อยเย่โชคชะตาของท่านอยู่เหนือผมอีกทั้งมีบุญคุณกับผมผมคำนับท่านก็เป็นสิ่งที่สมควรทำ พูดจบเขาก็รีบพูดกับเย่เฉินว่านายน้อยเย่เชิญเข้ามาคุยกันเถอะ เย่เฉินพยักหน้าแล้วหันไปพูดกับเฉินเจ๋อไข่ว่าเหล่าเฉินฉันกับท่านผู้เฒ่าไล่จะคุยกันหน่อย คุณกลับไปก่อนเถอะ เฉินเจ๋อข่ายกล่าวด้วยความเคารพครับนายน้อยพูดจบก็พูดกับไล่ชิงหวาว่าท่านผู้เฒ่าไล่ผู้รุ่นน้องขอลา ไล่ชิงหวาประสานมือโค้งให้เขา คุณเฉินเดินช้าช้าหลังจากที่เฉินเจ๋อข่ายจากไปเย่เฉินกับไล่ชิงหวาก็เดินเข้าไปในห้องพักของเขา ห้องนี้เป็นห้อง Executive Luxury Suite ที่มีพื้นที่ใช้สอยมากกว่า 200 ตารางเมตร และห้องนั่งเล่นเพียงอย่างเดียวก็มีพื้นที่เกือบ 100 ตารางเมตร เวลานี้บนโต๊ะกาแฟในห้องนั่งเล่นมีชุดชงชาดินเผาวางอยู่ นอกจากนี้ยังมีกระถางธูปทองสำริดวางอยู่อีกด้วย ไล่ชิงหวาเชิญเย่เฉินนั่งลงบนโซฟา ในขณะที่ตัวเขาเองพลางต้มน้ำเตรียมชาพลางหยิบไม้ขนาดเท่าฝ่ามือออกมาต่อจากนั้นก็ใช้มีดสีเงินอันวิจิตรบรรจงขูดผงออกจากไม้ชิ้นนั้นทีละน้อยทีละน้อยหลังจากนั้นเขาจึงหยิบชุดเครื่องมือทองแดงอันประณีตออกมาชุดหนึ่ง ขั้นแรกเขาใช้เครื่องมือกดอัดขี้เถ้าในกระถางธูปให้เรียบ จากนั้นเทผงที่ขูดจากไม้ลงบนขี้เถ้าเครื่องหอมแล้วใช้เครื่องมือกดลงไปกลายเป็นรูปดอกบัว เย่เฉินรู้จักชุดเครื่องมือที่เขาใช้ นี่ก็คือเตากำยานที่มีชื่อเสียง คนส่วนใหญ่ที่ชอบเผาเครื่องหอมล้วนแต่ซื้อธูปหอมหรือธูปแปรรูปโดยตรง แต่ยังมีบางคนที่ให้ความสำคัญกับการกดธูปด้วยตัวเอง วัสดุที่ใช้กดธูปหอมส่วนใหญ่จะเป็นเศษไม้กฤษณาหรือเศษไม้หอมแก่นจันทร์ ซึ่งถือเป็นการรีไซเคิลของที่ไร้ประโยชน์และต้นทุนจะไม่สูงเกินไป แต่ที่ไล่ชิงหวาใช้นั้นเป็นไม้กฤษณาชิ้นใหญ่ ซึ่งทำให้เย่เฉินประหลาดใจมาก เนื่องจากไม้กฤษณาชิ้นใหญ่ในท้องตลาดยังมีราคาแพงอยู่มาก หากคิดตามน้ำหนักกรัมราคาจะแพงกว่าทองคำเป็นอย่างมาก ถ้านำไม้กฤษณาชิ้นนี้มาแกะสลักเป็นพระพุทธรูป เช่นพระสังกัจจายน์พระโพธิสัตว์หรือพระอารยตารามหาโพธิสัตว์อย่างน้อยก็ขายได้หลายแสน บทที่ 3871 เวลานี้ไล่ชิงหวาได้จุดธูปกำยานที่กดเป็นรูปดอกบัวด้วยไม้ขีด พลางพูดกับเย่เฉินด้วยรอยยิ้มว่า นายน้อยเย่ท่านคงจะไม่ปฏิเสธกลิ่นของไม้กฤษณาใช่ไหม เย่เฉินคลี่ยิ้มเล็กน้อยมองดูควันสีเงินที่เริ่มลอยขึ้นไปในอากาศ พร้อมกันนั้นก็ได้กลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์ของไม้กฤษณายามถูกจุดไฟ มีเพียงความรู้สึกสบายใจเท่านั้น ท่านผู้เฒ่าไล่ช่างสง่างามยิ่งนัก เตากำยานชนิดนี้เมื่อตอนที่ผมยังเด็กและอยู่กับคุณแม่ ผมเคยได้กลิ่นกำยานนี้หลังจากหลายปีผ่านไปเมื่อได้สัมผัสกลิ่นของมันอีกครั้ง ความทรงจำนี้ก็ยากจะลืมเลือนไล่ชิงหวายักหน้าก่อนจะพูดอย่างจริงจัง มารดาของท่านมีชื่อเสียงมากในอเมริกา ว่ากันว่าเมื่อตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่ เธอไม่เคยละทิ้งความพยายามในการส่งเสริมวัฒนธรรมจีนดั้งเดิมในสหรัฐอเมริกาเลย สตรีสูงศักดิ์หลายคนในอเมริกาภาคภูมิใจที่สามารถเลียนแบบเธอได้ ผู้น้อยชื่นชอบการเผากำยานมาหลายปีแล้ว และราคาไม้กฤษณาในอเมริกาก็ทรงตัวมานานหลายทศวรรษ จนกระทั่งการกดธูปกำยานของมารดาท่านเป็นที่ต้องการอย่างมากในหมู่ชนชั้นสูง ราคาของไม้กฤษณาในอเมริกาจึงเพิ่มขึ้นกว่า 5 เท่าตัวใน1 ปี เย่เฉินถามด้วยความสงสัย ท่านผู้เฒ่าไล่เคยเจอคุณแม่ผมไหม เคยเจอ ไล่ชิงหวาบยักหน้าเล็กน้อยแล้วพูดอย่างจริงจัง นายน้อยเย่อันที่จริงแล้วผมเป็นเพื่อนกับคุณตาทวดของท่านมาหลายปีแล้ว ตอนที่เรารู้จักกันคุณตาของคุณยังเป็นทารกอยู่เลย ผมยังได้รับเชิญจากคุณตาทวดของท่านมาดื่มไวน์ฉลองครบเดือนของคุณแม่ท่านด้วยคุณตาทวดของเย่เฉินเป็นพ่อของคุณตาเขาและเป็นผู้ก่อตั้งตระกูลอัน อย่างไรก็ตามเย่เฉินไม่เคยพบคุณตาทวดคนนี้และเมื่อตอนที่เขาเสียชีวิตเย่เฉินก็ยังไม่เกิด เมื่อได้ยินท่านผู้เฒ่าไล่เปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ เย่เฉินจึงถามด้วยความประหลาดใจ ท่านผู้เฒ่าไล่ท่านกับคุณตาทวดของผมเป็นเพื่อนกันหรือครับ ถูกต้อง ไล่ชิงหวาคลายยิ้มบางก่อนจะอธิบายต่อตาทวดของท่านอายุพอๆกับผมผมกับเขาพบกันในปี 2481 ตอนนั้นผมกับเขานั่งเรือลำเดียวกันไปยังสหรัฐอเมริกา ถึงจะเป็นการเจอกันครั้งแรกแต่เราสองคนก็สนิทสนมในทันใด เราเอาชนะอุปสรรคและขวากหนามมากมายด้วยกัน สนับสนุนซึ่งกันและกันตลอดทางเป็นมิตรภาพที่มิอาจแบ่งแยกได้ เป็นอย่างนี้นี่เอง หลังจากที่เย่เฉินพูดจบก็หยัดกายยืนขึ้นแล้วประสานมือโค้งคำนับให้แก่ไล่ชิงหวาไล่ชิงหวารีบลุกขึ้นและเอ่ยด้วยความประหลาดใจกับเกียรติที่คาดไม่ถึงนี้นายน้อยเย่โชคชะตาท่านคือมังกรที่แท้จริงจะคำนับผู้น้อยได้อย่างไรควรเป็นผู้น้อยที่ต้องคำนับท่านถึงจะถูกเย่เฉินพูดอย่างจริงจังท่านและคุณตาทวดของผมเป็นเพื่อนแท้ต่อกันแน่นอนว่าเป็นผู้อาวุโสของผมด้วยในฐานะคนรุ่นหลังคำนับท่านก็เป็นสิ่งที่ควรทำไล่ชิงหวากล่าวอย่างจริงจังมากว่านายน้อยเย่ผู้น้อยเชื่อในลิขิตแห่งสวรรค์ในแง่ของโชคชะตาท่านคือองค์ฮ่องเต้ตัวผมคือขุนนางแม้ว่าผมจะอายุกว่า100 ปีแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าท่านผมก็ยังคงเป็นขุนนางเมื่อเห็นทัศนคติที่แน่วแน่ของเขา เย่เฉินจึงหยุดโต้เถียงกับเขาและเอ่ยอย่างเร่งรีบท่านผู้เฒ่าไล่งั้นเรามาข้ามเรื่องมารยาทพวกนี้ไปกันเถิดถือซะว่าลืมความต่างของอายุไปก็แล้วกันท่านเห็นว่าอย่างไรไล่ชิงหวาชะงักไปครู่หนึ่งแล้วพยักหน้าด้วยรอยยิ้มได้ในเมื่อนายน้อยเย่กล่าวเช่นนั้นแล้วผู้น้อยย่อมต้องเชื่อฟังต่อมาทั้งสองก็นั่งลงอีกครั้งเย่เฉินนึกบางอย่างขึ้นมาได้จึงเอ่ยถามไล่ชิงหวาท่านผู้เฒ่าไล่ท่านช่วยผมเผยแพร่ข่าวยาฟื้นฟูในอเมริกาเหนือไม่ทราบว่าคุณตาผมเคยสอบถามท่านเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างหรือเปล่าคุณตาของท่านเมื่อไล่ชิงหวาพูดถึงตรงนี้ก็อดที่จะหัวเราะออกมาไม่ได้เขาไม่เชื่อในโชคชะตาเมื่อตอนที่เขายังหนุ่มเขามักจะพูดบ่อยๆว่าชะตาชีวิตฉันขึ้นอยู่กับฉันเขาไม่สนใจเรื่องเกี่ยวกับโชคชะตาเลยด้วยซ้ำแม้กระทั่งเคยมีอคติกับผมคิดว่าผมเป็นพวกที่หาเลี้ยงชีพด้วยการโกหกหลอกลวงดังนั้นระหว่างเราจึงมีการติดต่อกันเพียงเล็กน้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่คุณตาทวดของท่านจากไปพวกเราก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยผมเชื่อเหลือเกินว่าต่อให้เขาสนใจยาฟื้นฟูมากแค่ไหน เขาก็จะไม่มาสอบถามข้อมูลจากผมแน่นอน หลังจากพูดจบเขาก็ถามเย่เฉินด้วยความสงสัย นายน้อยเย่ในมือท่านคงมีรายชื่อผู้ลงทะเบียนทั้งหมดอยู่ ไม่ทราบว่ามีสมาชิกตระกูลอันลงทะเบียนเข้าร่วมหรือไม่ ไม่มี เย่เฉินส่ายหัว ในข้อมูลการลงทะเบียนทั้งหมดไม่มีคนแซ่อันเลย ไล่ชิงหวายิ้มพลางพยักหน้า อุปนิสัยคุณตาของท่านนั้นเย่อหยิ่งมาก มีแนวโน้มสูงว่าจะไม่เข้าร่วมงานแบบนี้ เว้นเสียแต่ว่าจะทำให้เขารู้ถึงประสิทธิภาพของยาฟื้นฟูก่อน มิฉะนั้นเขาจะไม่มีทางมาด้วยตัวเองแน่นอน พูดจบไล่ชิงหวาก็มองไปยังเย่เฉินและกล่าวด้วยความชื่นชมว่า ยังไงก็เถอะนายน้อยเย่กฎที่ให้ผู้ชนะการประมูลต้องทานยาฟื้นฟูทันทีนั้นน่าทึ่งจริงๆ ผู้เข้าร่วมการประมูลไม่เพียงแต่จะได้ร่วมเป็นสักขีพยานในความมหัศจรรย์ของยาฟื้นฟูด้วยตาของพวกเขาเอง แถมยังทำให้บุคคลสำคัญที่ต้องการยาฟื้นฟูทุกคนยอมปรากฏตัวออกมา ผู้น้อยเชื่อว่ารอเมื่อการประมูลยาฟื้นฟูครั้งต่อไปเริ่มขึ้น ยักษ์ใหญ่มากมายที่เร้นกายซ่อนอยู่ก็จะเริ่มปรากฏตัว เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ไล่ชิงหวาก็มองเย่เฉินแล้วพูดอย่างจริงจัง ไม่แน่ว่าในงานประมูลปีหน้าคุณตาของท่านอาจจะปรากฏอยู่ในรายชื่อผู้ลงทะเบียนแล้วก็ได้